พายุเข้าพายุเข้า ไปแล้วไปแล้ว โอ้ลมแรงมากเป็นไงบ้างโดนพายุถล่มไหม โอ้ไปค่ะทุกคนนี่นะคะเป็นเวลายามเย็นอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะไปปั่นจักรยานกันค่ะทุกคนนี่ตอนนี้เราขนจักรยานขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะคะแล้ววันนี้ฝนเพิ่งหยุดตกนะคะทุกคนนี่ขี้เมฆยังเต็มอยู่เลยเดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าถึงที่ปั่นจักรยานแล้วเนี่ยฝนจะตกหรือเปล่านะคะไปเดี๋ยวเราไปกันที่ไปพร้อมไหมคะพร้อมพร้อมโอเคไปตอนนี้นะคะเกลลี่ขึ้นรถไปแล้ววันนี้เราเอารถกระบะไปนะคะสวัสดีค่ะ โอเคไปเดี๋ยวเราไปกันอุ้ยโชว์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 ของโชว์ของ <laughs> นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราถึงที่ปั่นจักรยานแล้วนะคะตอนนี้ธันวาหลับ ใกล้จะตื่นแล้วหลับตาอยู่แต่ว่ากระพริบตากริบกริบกริบ
สลึมสลือ
<laughs> สลืมสลืออยู่นะคะทุกคนนี่ตอนนี้เรามาแบบเหมือนจะเป็นที่แรกเลยคนแรกเลยนะคะนี่ไม่มีคนนะ เดี๋ยวตอนเย็นๆเขาก็จะมาวิ่งเล่นกันแล้วก็ปั่นจักรยานกันนะคะทุกคนนี่เดี๋ยวเราจะขนจักรยานลงธันวาตื่นแล้วครับโอ้โห พายุเข้าพายุเข้า ไปแล้วไปแล้ว โอ้ลมแรงมาก โอ้ยเกลลี่ไปไหนพี่ไม้ ตอนนี้นะคะเกลลี่นะคะไปน่าจะไปกับแม่กุ้งน้องดีไซน์นะคะตอนนี้ เราจะต้องไปตามเกลลี่แล้วเพราะว่าตอนนี้พายุเข้าแล้วนะคะทุกคน มาแล้วมาแล้วตอนนี้พี่ไม้ไปตามเกลลี่มานะคะเป็นไงบ้างโดนพายุถล่มไหม โอ้ my god
แบบผมแบบปิ้ว
<laughs>
สบายมาก
โหลมเย็นมากมาแล้วมาแล้วเป็นไงโดนพายุไหม โดนพายุไหม
โดนไหม
ลมแรงไหมเมื่อกี้ไม่โดนเหรอ
จะปิดตาให้ไม่เอาเมียไม่ปิดเมียไม่ปิด
อ๋อ <laughs> ลมแรงมากเลยนะคะ
ใต้เบาะไม่พอใส่โค้กได้ขวดเดียว
ไปเหมาของมานะคะตอนนี้ต้องมีเสบียงก็คือน้ำของเรา นี่นะคะและระหว่างที่เกลลี่จะไปปั่นจักรยานยาวๆเลยนะคะแม่เกดก็ขอให้เกลลี่ทำอาหารให้แม่เกดทานนั่นก็คือ แจ่วร้อนค่ะทุกคนแจ่วฮ้อนนะคะแจ่วฮ้อนเป็นถ้วยร้อนแจ่วฮ้อนแบบแซ่บๆนะคะแม่เกดก็จะรอเกลลี่นะคะโอเคเดี๋ยวพี่เกดทำข้าวแม่แป๊บหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวไปปั่นจักรยานนะครับ เก่งมาก นี่เริ่มแล้วเริ่มแล้ว นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นเส้นบะหมี่แห้งๆนะคะแล้วก็นี่เกลลี่มีไข่ด้วยไข่สองฟองเลยอ่ะ
ไข่พะโล้โป๊ะ
ใส่เข้าไปเลยค่ะใส่เข้าไปเลย
ว้าย นี่ค่ะจิ้มค่ะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
อ๋อ
ใส่นี่ค่ะ
โอเคค่ะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ต่อก่อน
อ๋อเจาะเจาะ
มัน
อ๋อเดี๋ยวพี่ไม้ใส่เครื่องปรุงก่อนอ้าวใส่เครื่องปรุง
เจาะ หูอยากใส่เหมือนกันนะ
เดี๋ยวพี่เกดต่อไข่เดี๋ยวพี่เกดรอก่อน นี่ใส่ไปเลยนี่นะคะพาลูกๆมาปั่นจักรยานแม่ก็เลยมาต้องทานไวรอนะไม่งั้นมันจะเหงา เกลลี่ต่อไข่ต่อแบบให้มันมีแรง
ยาพี่ไม้
ว้า
ไม่เป็นไรมันเป็นไข่ลวก
ไข่มะตูม
เอาต่อเลย
จะระวังเปลือกอะมันร่อนง่าย
ว้าว
เทริพุเตอร์
เดี๋ยวแป๊บนึง
อะไรนะ ยังไม่หนี
ได้แล้วนี่นะคะตอนนี้เราเริ่มใส่น้ำแล้วเอาใส่น้ำไปค่ะ โอเค ต่อไปก็ใส่น้ำอันนี้ด้วยช่วยกันช่วยกันเอานะฮะหมอ
พอดคอ
พอแล้วก็เอาตัวนั้นใส่
นี่เริ่มพองแล้ว
เร็วเร็ว
พองแล้วพองแล้วพองแล้วใส่
เร็วมาใส่เดี๋ยวมันจะร้อน โอเคปิดฝาฝาปิดฝาปิด
ปิดฝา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 
โอ้ยเดือดแล้วเดือดแล้ว <laughs> ทุกคนนี่
แล้วมันมีฟองด้วย
มันเป็นไอ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ปิดแล้วนะคะเดี๋ยวเรารอมันเดือดนะแล้วก็จะเปิดให้ดูว่ามันเป็นยังไง นี่นะคะทุกคนตอนนี้มันเดือดแล้ว
เดือดแบบ
ว้า ว
พุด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 
ใช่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 10 นาทีนะเดี๋ยวแม่เกดจะเปิด นี่นะคะทุกคนได้แล้วนะคะมาม่าเจลฮอนนะคะ นี่เดี๋ยวแม่เกดจะทานรอเกลลี่